อ่ะเดี๋ยวเราไปตามฝรั่งกันหน่อยฮะ ไปเจอเมื่อกี้ฝรั่งขับโรเยนเออนี่ โอ้โห แล้วใส่ท่อตรงด้วยนะ ถึงว่ามันเสียงดังแปลกๆ ไอ้ฝรั่งขับโรเยนก็ครั้งนี้แหละเพิ่งได้เห็น เอ้ยมันเข้านี่หว่าฝรั่งขับโรเยนก็ไม่ได้ดูแบบว่าสูง ไม่ได้ว่าแบบเหมือนลิงขี่จักรยานเท่าไหร่นะเนี่ย เอ้ยเหมือนเหมือนคิงคองเหมือนคิงคองขี่จักรยานเท่าไหร่ดู เสียงเพราะมาก โอ้โหโรเยน เอ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย เอ้ยฝรั่งเขาชอบโรเยนว่ะไม่ธรรมดา แปลว่ารถสองจังหวะนี่มันแจ่มจริง โอ้ โอ้ยส่วนอันนี้โซนิกอันนี้โซนิก เดี๋ยวเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวถ้าเจอแบบ แบบว่าข้างทางเดี๋ยวค่อยคุยด้วย เอ้ยขับโรเยนไม่ธรรมดาว่ะฝรั่ง สงสัยเวฟเอาไม่อยู่แล้วเวฟมันคงจะแรงไม่พอ ก็เลยจัดโรเยนไปเลย คือเท่มากฝรั่งขับโรเยนโคตรเท่ เดี๋ยวถ้าแกอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวค่อยติดต่อไปหาแกดีกว่าน่าจะต้องเจออีกโอกาสหน้าเดี๋ยวต้องเจอแกอีก เดี๋ยวพาไปซิ่งกับ อาร์ เอ็ก แซด หน่อย